ห้อง ตอนนี้ก็ได้พี่น้อง ดีใจหลายมันจะได้กลับบ้าน เออตาเขียวยงๆ <laughs> กลับเมื่ออยู่บ้านเมื่อทำคลิปอยู่อยู่บ้านนะพี่น้องให้เบิ่งรับชมคลิปอยู่บ้านเฮาจั่งใดก็ขอฝาก YouTube อุใด Channel นี่เด้อพี่น้องเฟซก็ชื่ออุใด Channel นะพี่น้อง ทางเพจทาง YouTube ไลน์ก็บ่ได้เล่นพี่น้อง TikTok มีสามช่องสามช่องทางติดตามได้พี่น้อง อันนี้ก็เก็บเรียบร้อยใส่กระเป๋าพรุ่งนี้เดินทางบ๊ายบายเนี่ยเป็นจั่งใดบ้างบัดนี้เครื่องของเต็มที่จะไปไหนต่อไปไสต่อ <laughs> ดูเกลี้ยงแซะเลยไม่มีอะไรเลย เก็บของ กลับบ้านครับพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว เมื่อสร้าง YouTube อยู่บ้านเฮ็ดเล่นหัวหัวอยู่บ้านพี่น้องสองนิ้วแหน่
อันนี้ไว้ยังไง
เนี่ย อันนี้ก็ยังเก็บห้องเมียนห้องอยู่พี่
อันนี้เก็บยังไงใส่อันนี้ใส่อย่างนี้
ไปเอาผ้ามาใส่ติล่ะเก็บของอยู่ที่ได้กลับบ้านแล้วขยันแหน่จักหน่อยแล้วเพิ่นก็ได้ เก็บถ้วยเก็บแหเก็บหม้อเบิ่งดูหน้าดูหน้าดูหน้าอันนี้ <laughs> เบิ่งเด้อดูดิดูหน้าดิ